คุณผู้ชมคะและสถานการณ์โควิด-19 ที่ประเทศอินเดียยังอยู่ในขั้นวิกฤตนะคะหลังจากที่นายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีออกมายอมรับว่าเป็นการระบาดระลอกที่ 2 และกำลังส่งผลกระทบต่อทั้งประเทศ จำนวนผู้ติดเชื้อแต่ละวันเกิน 300,000 คนมาต่อเนื่องไม่ต่ำกว่า 1 สัปดาห์แล้วนะคะขณะที่นานาชาติจับตามองและก็พยายามที่จะหาทางส่งความช่วยเหลือส่งอุปกรณ์เข้าไปยังอินเดียเพิ่มเติมค่ะติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
อุปกรณ์และเวชภัณฑ์ทางการแพทย์จากอังกฤษกว่า 600 ชิ้น ทั้งเครื่องช่วยหายใจและเครื่องผลิตออกซิเจน เพื่อให้ความช่วยเหลืออินเดียท่ามกลางวิกฤตโควิด-19 เดินทางถึงกรุงนิวเดลีแล้ววันนี้
Fluid, and in discussion with the Indian government, we'll look at whether we can provide further support.
โดมินิก ราฟรัฐมนตรี ต่างประเทศ ของสหราชอาณาจักร ย้ำจะมีการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องตามคำร้องขอของรัฐบาลอินเดีย
We want to provide them all the support because they're close friends, increasingly important partners, but also we need this kind of international collaboration if we're going to get through the pandemic. We're not going to be safe until we're all safe.
ขณะนี้อินเดียพบผู้ติดเชื้อสะสมราว 17 ล้านคน และเสียชีวิตแล้วมากกว่า 190,000 คน ผู้เชี่ยวชาญด้านไวรัส ประเมินว่ายอดผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตจะยังคงเพิ่มขึ้นต่อเนื่องในอีก 2-3 สัปดาห์ ครอบครัวขับรถพาผู้ป่วยมารอหน้าโรงพยาบาล ขณะให้ออกซิเจนและสารน้ำเพื่อรอการรับตัวเข้ารักษา ท่ามกลางสถานการณ์ผู้ป่วยล้นโรงพยาบาล และระบบสาธารณสุขที่อยู่ในภาวะวิกฤต กองทัพอินเดียส่งกำลังพลเข้าให้ความช่วยเหลือ และประกาศให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่เกษียณแล้วกลับมาปฏิบัติงาน เพื่อแก้ปัญหาบุคลากรไม่เพียงพอ ผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลก
Globally, the COVID-19 pandemic continues to intensify.
ระบุว่าสถานการณ์ในอินเดีย เกินกว่าความเศร้าสลดใจ ย้ำเตรียมเจ้าหน้าที่กว่า 2,000 คนเข้าให้ความช่วยเหลือ
And the situation in India is beyond heartbreaking. WHO is doing everything we can, providing critical equipment and supplies, including thousands of oxygen concentrators, prefabricated mobile field hospitals, and laboratory supplies.
สหรัฐอเมริกาถูกวิพากษ์วิจารณ์กรณีความล่าช้าต่อการยกเลิกคำสั่งห้ามส่งออกวัตถุดิบ
Working nonstop across the government
สำหรับผลิตวัคซีน
to do all we can.
และการตัดสินใจต่อการส่งต่อวัคซีนแอสตราเซเนกาที่ไม่ผ่านการอนุมัติจากคณะกรรมการอาหารและยาของสหรัฐให้กับประเทศอื่นที่มีความต้องการ ประธานาธิบดีโจไบเดนทวิตข้อความว่าสหรัฐพร้อมให้ความช่วยเหลืออินเดีย เช่นเดียวกับที่อินเดียเคยให้ความช่วยเหลือสหรัฐก่อนหน้านี้ สหรัฐเตรียมส่งออกซิเจน ชุดตรวจโควิด-19 อุปกรณ์ป้องกัน วัตถุดิบสำหรับผลิตวัคซีน รวมถึงวัคซีนแอสตราเซเนกาบางส่วนไปอินเดีย
Equipment or PPE,
เนดไพรซ์ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศ
all supplies to protect India's front.
สหรัฐย้ำ การให้ความช่วยเหลือของสหรัฐเป็นไปเพื่อมนุษยธรรม และไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อต่อรองทางการเมือง
We've always said that as we are in a position to do more, we will do more. And this gets back to the issue of President Biden's commitment on the part of the United States to continue to be a leader when it comes to humanitarian relief and a leader when it comes to global public health.
วิกฤตโควิด-19 ในอินเดียกลายเป็นเวทีแข่งขันระหว่างประเทศมหาอำนาจ สื่อจีนประณามความล่าช้าในการให้ความช่วยเหลืออินเดียของสหรัฐ ขณะเดียวกันย้ำว่ารัฐบาลและบริษัทเอกชนจีนพร้อมให้ความช่วยเหลืออินเดียหากได้รับการร้องขอ
次会议是中国同南亚有关国。
ด้านอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศอินเดียประเมินว่าการเสนอให้ความช่วยเหลือจากจีนอาจจะเป็นไปเพียงเพื่อส่งสัญญาณว่าสหรัฐขาดความน่าเชื่อถือในฐานะประเทศพันธมิตรของอินเดีย ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันวัคซีนนานาชาติ มองว่าการขอความช่วยเหลือด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศเพื่อนบ้านควรเป็นสิ่งที่ทำได้ และไม่ควรทำให้ประเด็นการเมืองระหว่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องกับการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ชลันทรโยธาสมุทร ThaiPBS รายงาน